ส่งงาน 53 ชักเดิม ชุด ห้าพัน สโลว์นิ่ง ๆ ครับ เครื่องเงียบ ๆ เลย ไม่หอบ ไม่ ไม่เร่ง ไม่รวน ดูเบิ้ลครับ โอเค กลับบ้านได้ ไป โอเค